ลึกในหัวใจ
วันนี้กลับบ้านได้เหรอคะ
โถพี่ ทำไมนั่งอยู่มืดเลยครับผมตกใจหมดเลย ผมเปิดไฟให้นะครับ
ไม่ต้อง พี่ไม่อยากเห็นสายตาที่กำลังโกหกพี่อยู่
พี่ฮะ ไปอารมณ์เสียมาจากไหนครับเนี่ย
ระยะหลังเนี่ย รู้สึกว่าจิตจะบีซี่กว่าเมื่อก่อนเยอะนะ ซึ่งงานการจิตก็ไม่ได้มีเยอะหรอก เพราะเดี๋ยวนี้ จิตกำลังตก
โอ้พี่ไม่น่าพูดแบบนี้เลยนะครับ น่าจะรักษาน้ำใจกันบ้าง
ได้เป็นพรีเซนเตอร์คอลเลกชันเสื้อผ้าใหม่ของฝ่ายไฮ ไม่บอกกันสักคำหนึ่งเลย
คือ ผมก็ตั้งใจจะบอกพี่อยู่ดีครับ
<laughs> แต่ก็แปลกดีนะ ไม่รู้คุณพวงแก้วเขาคิดยังไง ที่เอานายแบบที่ตกแล้วไปเป็นพรีเซนเตอร์ หรือว่าผัวตาย
พี่อย่าหาเรื่องผมดีกว่านะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ย เราคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับ
จิต อย่าให้พี่จับได้นะจิต
คุณอังกาบเนี่ย เริ่มระแวงผมกับพี่แล้วนะครับ
แล้วจิตจะตกลงลงเอยกับผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยจ้ะ
ก็ ถ้าไม่มีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจไปกว่านี้
พี่มีโครงการจะเปิดสาขาของ Fly High ที่อังกฤษ แต่ยังขาดหุ้นส่วนอยู่ ถ้าพี่ถูกใจเนี่ยนะ ยอมให้หุ้นลมลงแค่แรงเฉยๆก็พอนะจ๊ะ เนี่ยพี่ก็ยังห่วงบ้านสองหลังที่อังกฤษอยู่เลยนะไม่มีใครดูเลย แล้วก็หุ้นส่วนอีก 2-3 อย่างที่สามีพี่ทิ้งไว้ให้ พี่อยากกลับไปเร็วๆจังเลยอะ จิตลองใส่เสื้อตัวนี้พี่ดูหน่อยนะ
ได้ครับ
ใส่ได้ไหมคะ
คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหล คุณนางกาบเหรอคะ
คุณพ่อว่าอีกกี่วันคุณแม่จะได้รับจดหมายคะ
น่าจะ2 วันนะลูก
ไม่แน่คุณแม่อาจจะติดธุระก็ได้นะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกก็ได้นะคะที่น้องแพรมีคุณแม่เป็นงานวันแม่ด้วยอะค่ะ น้องแพรเขียนจดหมายมาหาคุณแม่อีกแล้วนะคะ คุณแม่คงไม่ว่านะคะ น้องแพรอยากให้คุณแม่มางานวันแม่ที่โรงเรียนของน้องแพร
ทำไมยังไม่นอนนะครับน้องแพร
กำลังจะนอนค่ะ
ทำอะไรอยู่อะลูก
เขียนจดหมายไปหาคุณแม่ค่ะ
ก็เพิ่งส่งไปเมื่อวันนี้ไม่ใช่เหรอลูก
เขียนไปฉบับเดียวไม่พอหรอกค่ะ ต้องเขียนไปหลายๆฉบับ บางทีคุณแม่อาจจะมาก็ได้นะคะคุณพ่อ
น้องแพรลูก
ค่ะ
มาหาพ่อมา
คุณพ่อคิดว่าคุณแม่จะมาไหมคะ
ถ้าแม่เขาว่าเขาคงมาหาลูก
คุณพ่อร้องไห้คะ คุณพ่อขี้ไงกิ้วกิ้ว
โอ้โห ไวน์หน่อยไหมครับ
งานนี้เขาจัดขอบคุณสื่อมวลชนนะครับคุณผุด
ทำไมแล้วพวกเธอใช่งั้นใช่ไหม
ผมช่างภาพนะครับไม่ใช่ก็เกี่ยวข้องอะ
คุณผุดก็เป็นแฟนนายแบบนะเว้ย ถึงไม่ใช่แต่ก็เกี่ยวข้องโดยตรงจริงไหมครับคุณผุด
นี่ กวนนี้นะจ๊ะมีเปียกคนเดียวพูดจาถูกหูพี่ที่สุด
นี่ไอ้เปียกแล้วรู้ไงว่าคุณผุดไม่ใช่สื่อมวลชนนะ คุณผุดนี่แหละแหล่งข่าวขาเมาส์ตัวจริงเลยล่ะ
ว่าแฟนนี้ไม่ดีนะเว้ย
กัดซึ่งหน้า
คุณอากาศถ่ายรูปดิ
นึกว่าจะไม่มาซะแล้วเดี๋ยวนะ ตัว มาได้เหรอจ๊ะ
นี่ พ่อนายแบบคนดังเขาไปไหนซะละเธอฮะ
ก็เข้าไปแต่งตัวละมั้งเห็นว่าเดี๋ยวคงออกมาพร้อมกับแม่พวงแก้วนั่นแหละเห็นเขาว่าวันนี้เขาจะมีการแถลงแล้วก็บอกไปด้วยเลยว่าแฟนเธอเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่
ไปถ่ายได้ เฮ้ยกิดทางนี้ สวัสดีครับ
นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยฉันนึกว่ามางานแต่งงานยะเธอ
นี่ ฉันเห็นแล้วฉันยังอดหมั่นไส้แทนเธอไม่ได้นี่อะไรเนี่ยทำไมต้องเกาะติดกันขนาดนั้นเอาแคลกาวไปทาไว้หรือไง
รอให้ถึงวันถ่ายแฟชั่นก่อนเถอะ
ผมว่าเชิญที่โพเดียมนะครับ
ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาในงานวันนี้ค่ะ